ทำไมยิงเลเซอร์เสร็จแล้วต้องหลบแดดนะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้หมอกันขยันเล่าก็จะพูดถึงว่าทำไมยิงเลเซอร์เสร็จแล้วต้องหลบแดดนะครับ จริงแล้วเวลาที่เรายิงเลเซอร์เนี่ยจุดประสงค์หลักๆ คือเน้นเรื่องของเม็ดสี เรายิงเพื่อจะให้หน้าใสขึ้น ส่วนใหญ่ก็เรื่องของรอยแดงสิวนะครับ เส้นเลือดบนใบหน้าสีแดงเยอะนะครับ เกิดจากการอักเสบของผิวนะครับผื่นแพ้ที่เป็นสีแดงสะเก็ดเงินก็จะมีสีแดงเหมือนกันนะครับ หรือว่ารอยดำเช่นฝ้ากระรอยดำสิวเนาะ ซึ่งพอเรายิงเนี่ยเม็ดสีก็จะลดลง โดยเฉพาะรอยดำเนี่ยจะมีผลต่อการกระตุ้นของแสงแดดค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าเวลาที่เรายิงทำลายเม็ดสีสีดำเนี่ยครับก็จะทำให้ตัวผิวเนี่ยใสมากขึ้น แล้วก็แสงแดดเนี่ยลงไปกระทบโดนเมลาโนไซต์และตัวของ macrophage ที่กินพวกเม็ดสีนะครับพวกนี้เยอะขึ้น มันก็ทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีโดยตัวเมลาโนไซต์เยอะขึ้นทำให้กระตุ้นทำให้เกิดรอยคล้ำมากกว่าปกติได้ จะไม่ค่อยคล้ำเฉพาะจุดนะครับ การคล้ำเฉพาะจุดเยอะเกิดในเรื่องของการยิงเลเซอร์พวกกระและเป็นแผลพวกนี้ก็จะต้องแบบหลีกเลี่ยงการโดนแดดในช่วงแรกเพราะว่าตรงที่เป็นสะเก็ดเวลาที่ลอกแล้วจะหลังจากเรายิงกระเป็นแผลเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าผิวมันจะขาวกว่าปกติ ซึ่งตรงตำแหน่งนี้เวลาเกิดโดนแสงแดดมันก็จะทำให้เกิดรอยดำได้ง่ายนะครับ แล้วก็พวกความร้อนหรืออะไรเนี่ยไปกระทบมันเนี่ยก็จะทำกระตุ้นให้เกิดรอยดำง่ายอีกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือต้องระวัง ส่วนเลเซอร์ที่ยิงเกี่ยวรอยแดงเช่น Dual Yellow Quadro นะครับกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นแสงสีเหลืองนะครับ ก็จะทำลายพวกเม็ดสีสีแดงได้ดีนะครับ การระยะเวลาในการที่หลีกเลี่ยงแสงแดดอาจจะน้อยกว่ากลุ่มที่เป็นยิงลบรอยดำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความรู้คร่าวๆว่าทำไมยิงเลเซอร์ควรจะหลบเลี่ยงแสงแดด เพราะว่าอันนี้ก็คือหลบเลี่ยงการเกิดเม็ดสีหรือหน้าที่คล้ำมากขึ้นนะครับ ก็หมอกันขยันเล่าก็วันนี้ก็ให้สาระสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับพบกันใหม่กับหมอกันขยันเล่าครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้าดีเหมือนมีหมอดูแล